พระอวโลกิเตศวร หรือที่สาธุชนทั่วไป รู้จักกันในนามว่า เจ้าแม่กวนอิม หรือพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาสาธุชน ผู้นับถือพุทธศาสนานิกายมหายาน พระอวโลกิเตศวร หมายถึงพระโพธิสัตว์ผู้เพ่งเห็น คือได้เห็น และได้ยินเสียงของผู้ตกทุกข์ได้ยากที่ร้องขอให้ท่านช่วย และท่านจะเสด็จไปขจัดปัดเป่าความทุกข์ของสาธุชนตามเสียงขอร้องนั้น จึงทำให้ผู้ร้องขอพ้นทุกข์ยาก ขจัดภยันตราย ได้รับความสุขสมบูรณ์ จึงได้นามว่า พระอวโลกิเตศวร ส่วนคำว่าโพธิ หมายถึงตรัสรู้ สัตว์ หมายถึงสิ่งที่มีชีวิตอำนวยประโยชน์ให้ผู้อื่น ฉะนั้น รวมมีความหมายถึงขอร้องต่อเบื้องบน และโปรดผู้อยู่เบื้องล่าง ทำประโยชน์ให้ตนและให้ผู้อื่น พระมหาโพธิสัตว์กวนอิม พระอวโลกิเตศวร เป็นพระมหาโพธิสัตว์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาอย่างสูง พระองค์ให้ความสำคัญในการโปรดสัตว์โลกเป็นอย่างยิ่ง ในพระไตรปิฎกนิกายจีนมหายาน ได้จารึกถึงบทบาทสำคัญของพระองค์ ที่มีต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก พระองค์ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า จะขอโปรดสัตว์โลกในไตรภูมิ เพื่อให้สัตว์โลกได้รับพระเมตตากรุณาให้มากที่สุด ในเมื่อสัตว์โลกยังโปรดไม่หมด พระองค์ก็ยังไม่มีพระทัยที่จะเสด็จเข้าสู่พุทธภูมิ เสด็จนิพพานเป็นพระพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์องค์สำคัญของพระพุทธศาสนามหายาน ที่มีผู้เคารพศรัทธามากที่สุด และเป็นเสมือนบุคลาธิฐาน แห่งมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าทั้งปวง เรื่องราวของพระอวโลกิเตศวร ปรากฏอยู่ทั่วไป ในคัมภีร์สันสกฤตของมหายาน อาทิ ปรัชญา ปารมิตาสูตร สัทธรัมบุญทลิกาสูตร และกลันทะวยูหสูตร ความหมายของพระนาม คำว่า อวโลกิเตศวร ได้มีผู้ที่ให้ความหมายไว้หลายในด้วยกัน แต่โดยรูปศัพท์แล้ว คำว่าอวโลกิเตศวร มาจากคำสันสกฤตสองคำ คืออวโลกิต กับอิศวร แปลได้ว่า ผู้เป็นใหญ่ที่เฝ้ามองจากเบื้องบน หรือพระผู้ทัศนาดูโลก ซึ่งหมายถึงเฝ้าดูแลสรรพสัตว์ที่ตกอยู่ในห้วงทุกข์นั่นเอง ซิมเมอร์ นักวิชาการชาวเยอรมันอธิบายว่า พระโพธิสัตว์องค์นี้ ทรงเป็นสมันตมุข คือปรากฏพระพักตร์อยู่ทุกทิศ อาจแลเห็นทั้งหมด ทรงเป็นผู้ที่สามารถบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ คืออาจจะเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อใดก็ได้ แต่ทรงยับยั้งไว้ เนื่องจากความกรุณาสงสารต่อสรรพสัตว์ นอกจากนี้ นักปราชญ์พุทธศาสนาบางท่าน ยังได้เสนอความเห็นว่า คำว่าอิศวรนั้น เป็นเสมือนตำแหน่ง ที่ติดมากับพระนาม อวโลกิตะ จึงถือได้ว่า ทรงเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์เดียว ที่มีตำแหน่งระบุไว้ท้ายพระนาม ในขณะที่พระโพธิสัตว์พระองค์อื่นหามีไม่ อันแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ และความสำคัญยิ่ง ของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ พุทธศาสนิกชนชาวจีน จะรู้จักพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ ในพระนามว่า กวนซีอิม หรือกวนอิม ซึ่งก็มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า อวโลกิเตศวร ในภาษาสันสกฤต คือผู้เพ่งสดับเสียงแห่งโลก แต่โดยทั่วไปแล้ว มักให้อธิบายเป็นใจความหมายถึง พระผู้สดับฟังเสียงคร่ำครวญของสัตว์โลก ที่กำลังตกอยู่ในห้วงทุกข์ คำว่ากวนซีอิมนี้ พระกุมารชีวะชาวเอเชียกลาง ผู้ไปเผยแผ่พระศาสนาในจีนเป็นผู้แปลขึ้น ต่อมาตัดออกเหลือเพียงกวนอิมเท่านั้น เนื่องจากคำว่าซี ไปพ้องกับพระนามของจักรพรรดิ ถังไท่จง หรือหลี่ซีหมิงนั่นเอง พระอวโลกิเตศวร ในฐานะเป็นพระทยานิโพธิสัตว์ พระพุทธศาสนามหายาน ได้จำแนกพระโพธิสัตว์ออกเป็นสองประเภท อันได้แก่ พระมนุสิโพธิสัตว์ และพระทยานิโพธิสัตว์ พระมนุสิโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ในสภาวะมนุษย์ หรือเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบอื่นๆ ที่กำลังบำเพ็ญ สั่งสมบารมีอันยิ่งใหญ่ เพื่อพระโพธิญาณอันประเสริฐ แต่ถ้าตามมติของฝ่ายเถรวาท ก็คือผู้ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร เพื่อบำเพ็ญทศบารมี10ประการให้บริบูรณ์ เหมือนเมื่อครั้งสมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรงกระทำมาในอดีต โดยที่ทรงเสวยพระชาติเป็นทั้งมนุษย์และสัตว์ จนได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระศากยมุนีพุทธเจ้า การบำเพ็ญบารมีดังกล่าวนี้ เป็นความยากลำบากแสนสาหัส สำเร็จได้โดยโพธิจิต อีกทั้งวิริยะ และความกรุณาอันหาที่เปรียบมิได้ ต้องอาศัยระยะเวลายาวนาน นับด้วยกับอสงไขย สิ้นภพ สิ้นชาติ สุดจะประมาณได้ พระทยานิโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ประเภทนี้ มิใช่พระโพธิสัตว์ผู้กำลังบำเพ็ญบารมี เพื่อแสวงหาดวงปัญญาอันจะนำไปสู่ความรู้แจ้งเหมือนประเภทแรก แต่เป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีบริบูรณ์ครบถ้วนแล้ว และสำเร็จเป็นพระทยานิโพธิสัตว์ หรือพระโพธิสัตว์ในสมาธิ โดยยับยั้งไว้ ยังไม่เสด็จเข้าสู่พุทธภูมิ เพื่อจะโปรดสรรพสัตว์ต่อไปอีก โดยไม่มีที่สิ้นสุด พระทยานิโพธิสัตว์นี้ เป็นทิพยบุคคลที่มีลักษณะดังหนึ่งเทพยดา มีคุณชาติทางจิต เข้าสู่ภูมิธรรมขั้นสูงสุด และทรงไว้ซึ่งพระโพธิญาณอย่างมั่นคง จึงมีสภาวะที่สูงกว่าพระโพธิสัตว์ทั่วไป พระทยานิโพธิสัตว์ มักจะมีภูมิหลังที่ยาวนาน เป็นพระโพธิสัตว์เจ้า ที่สำเร็จเป็นพระโพธิสัตว์มาเนิ่นนาน นับแต่สมัยพระอดีตพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ สุดจะคณานับเป็นกาลเวลาได้ พระทยานิโพธิสัตว์ที่พุทธศาสนิกชนมหายานรู้จักดี อาทิ พระมัญชุศรี พระอวโลกิเตศวร พระมหาสถามปราบ พระสมันตภัทระ พระกสิตคันเป็นต้น ประวัติความเป็นมาในคัมภีร์ฝ่ายมหายาน พระไตรปิฎกของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ไม่มีปรากฏเรื่องราว หรือแม้แต่พระนามของพระอวโลกิเตศวรอยู่เลย ทว่าในส่วนของนิกายมหายานแล้ว พระอวโลกิเตศวรมีบทบาทปรากฏอยู่มากในพระสูตรสำคัญสำคัญ และยังมีเรื่องราวปรากฏในพระสูตรมหายานว่า พระพุทธเจ้าและพระสาวก ยังได้เคยตรัสสนทนาธรรมกับพระโพธิสัตว์พระองค์นี้อยู่บ่อยครั้งทีเดียว ในพุทธศาสนามหายาน ยกย่องพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ว่า เป็นพระผู้ได้รับธรรมจักรมาโดยตรงจากพระพุทธเจ้า และเป็นผู้นำในการรักษาพระพุทธศาสนาและหมุนธรรมจักรต่อไป